พวกนาคนี่อายุยืนนะ ยืนเป็นพุทธันดร ก็มี แต่นี่ สามพุทธันดรต้องศึกษากันต่อ นะ ต้องศึกษาเพราะบางทีเป็นกัปก็มีหรือหลายๆพุทธันดร ในเรื่องของวิบากกรรมและกฎแห่งกรรมมันซับซ้อน เป็นกฎที่ใครหลีกเลี่ยงไม่ได้และ ต้องศึกษาไม่ใช่ควรศึกษานะต้องศึกษาต้องเรียนรู้ และเกี่ยวกับเรื่องภพภูมิอะไรต่างๆนี้ เราสามารถศึกษาเรียนรู้กันได้นะ ด้วยพระรัตนตรัยในตัวเนี่ย เมื่อเข้าถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะแล้ว หรือเข้าถึงพระธรรมกายแล้วเนี่ย มันจะมี อุปกรณ์ในการศึกษาคือธรรมจักขุกับญาณทัศนะ จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างจะเกิดขึ้นพร้อมกันเลย ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ แต่แค่เรา คลิก หาภาพหาเรื่องราวเหล่านั้นได้ เสิร์ชหาภาพได้ ความเป็นมาอะไรอย่างไร ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ แต่ทำไม่ได้เพราะไม่ได้ทำ นี่นะจ๊ะ ทำก็ ง่ายที่สุดไม่มีอะไรที่จะง่ายไปกว่านี้คือไม่ต้องทำอะไรเลย ให้หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย หยุดใจนิ่งๆนั่นแหละ นี่จ้ะ